ส่องโปรไฟล์ไอซ์ปรีชญา สวยเก่งมากความสามารถ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นดาราที่มากความสามารถค่ะ และที่สำคัญนะคะยังเป็นไอดอลต้นแบบเรื่องการใช้ภาษาให้กับวัยรุ่นยุคนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ PRvariety จะพาไปทำความรู้จักกับไอซ์ปรีชญา สาวสวยคนเก่งจากโรงเรียนสตรีวิทยา 2 ให้มากขึ้นกันค่ะ ไอซ์นะคะมีชื่อจริงว่าปรีชญาพงษ์ธนานิกร เกิดเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2533 จบระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสตรีวิทยา 2 ค่ะ และระดับปริญญาตรีคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ไอซ์เนี่ยเคยเรียนโรงเรียนนานาชาติมาก่อนค่ะในช่วงประถม ทำให้มีพื้นฐานและทักษะภาษาอังกฤษที่ดี จนมาต่อที่โรงเรียนสตรีวิทยา 2 และมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญในคณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ จึงเรียกได้ว่าไอซ์เนี่ยเป็นนักแสดงที่มี skill ทางด้านภาษาอย่างดีอีกคนหนึ่งเลยค่ะ ไอซ์นะคะมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่อง I Fine Thank You Love You และ ATM เออรับเออเลอร์ค่ะ และด้วยผลงานการแสดงของเขานะคะทำให้เขาเนี่ยได้คว้ารางวัลมากมายค่ะ อย่างเช่นรางวัล ภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ 22 ภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ครั้งที่ 24 ปัจจุบันนะคะ ชื่อของไอซ์ปรีชญาเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงมากฝีมือที่โด่งดัง และเป็นที่รักของแฟนๆค่ะ มีผลงานเยอะแยะมากมายในวงการบันเทิง และประสบความสำเร็จในเส้นทางบันเทิงนั่นเองค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset